ในวันรุ่งขึ้น พวกนางต้องเดินทางกลับไปเซ่นไหว้บรรพบุรุษตระกูลหลัวพร้อมกับบ้านหลัก อีหนิงจึงสวมชุดสีสันสดใสให้กับเป่าเกอ ศาลบรรพบุรุษของตระกูลหลัวสร้างไว้ที่เมืองเป่าติ้ง คนทั้งกลุ่มจึงจัดเตรียมขบวนรถเพื่อเดินทางกลับไปยังเมืองเป่าติ้งอย่างเอิกเกริก เมื่อคืน หลัวอีหนิงถูกหลัวเซินหยวนพลิกร่างไปมาอยู่หลายคา ยามนี้จึงอารมณ์ไม่ดีนัก ตลอดเส้นทางอีหนิงจึงเอาแต่สับประงก แต่บนรถม้าเนี่ยก็นอนไม่สบายเท่าไหร่ หลัวเซินหยวนจึงดึงอีหนิงมาไว้ในอ้อมกอด เขามองรอยแดงที่ปรากฏบนลำคอของนาง ซึ่งทิ้งตัวนอนสลึมสลืออยู่บนร่างของเขา หลัวเซินหยวนจึงขมวดคิ้วพลางกล่าวว่า พื้นฐานร่างกายเจ้าไม่ดี ต่อไปข้าจะปลุกให้เจ้าตื่นขึ้นมาพร้อมกันทุกเช้า จะได้ออกไปวิ่งที่ลานกว้างสักสองสามรอบ แต่หลัวอีหนิงก็พลิกกายฝังใบหน้าเข้าไปด้านในแล้วก็บอกว่าข้าไม่ไป ข้าจำเป็นต้องเก็บเวลาไว้นอน หลัวเซินหยวนที่อยากจะดึงอีหนิงขึ้นมาเพื่อพูดต่ออีกสองสามประโยค แต่พอเห็นท่าทางของอีหนิงที่หลับตาเข้าสู่ห้วงนิทราแล้ว จึงทำได้เพียงปล่อยอีหนิงไป รอจนมาถึงเมืองเป่าติ้งและก็ลงจากรถม้า นางเฉินก็ปั้นสีหน้าบึ้งตึง พอเมื่อคืนเนี่ยหลินไฮหลูไปพูดกับนางแล้ว หลินไฮหลูไม่คิดกล่าววาจาอ้อมค้อมประนีประนอมแต่อย่างใด จึงทำให้นางเฉินเนี่ยเดินตรงเข้าไปในจวนโดยไม่ทักทายพวกนางแม้แต่เพียงประโยคเดียว ส่วนหลัวอีหนิงที่ไม่ได้กลับมายังจวนตระกูลหลัวในเมืองเป่าติ้งนานแล้ว นางเงยหน้าขึ้นมามองทับหลังตรงประตู จากนั้นความรู้สึกคุ้นเคยก็พลันปะทุขึ้น กระทั่งนางเฉินที่กำลังขุ่นเคืองก็ยังมีท่าทีใกล้ชิดสนิทสนมขึ้นมา หลัวเซินหยวนจึงจูงอีหนิงเข้าไปด้านใน บ่าวไพร่ในตระกูลก็เตรียมเนื้อสัตว์เซ่นไหว้สามชนิด ธูปเทียนและกระดาษเผาไว้แล้ว ยามนี้หลัวอีหนิงไม่สามารถเข้าไปในศาลบรรพบุรุษได้ อีหนิงกับสะใภ้ทั้งสองจึงนั่งรออยู่ด้านนอก นางโจใหญ่เล็กก็พากันเว้นระยะกับอีหนิง พวกนางจับกลุ่มสนทนากัน ระหว่างนี้ยังมีเสียงหัวเราะแว่วดังออกมาเป็นระยะ บางคราก็ยังเป็นบทสนทนาที่ฟังแล้วรู้สึกเสียดแทงหู ถ้อยคำเหล่านั้นอีหนิงล้วนได้ยินทั้งสิ้น ตั้งแต่อีหนิงกลับมาสะใภ้ทั้งสองก็ไปมาหาสู่กับนางน้อยมาก บางคราก็ยังแสดงท่าทีเมินเฉย แต่อีหนิงก็ทำเป็นไม่ได้ยิน ในบ้านรองไม่มีผู้ใดกล้าเอ่ยสิ่งใด ก็เพราะในบ้านรองมีหลัวเซินหยวนอยู่ คนสองคนที่เดิมไม่สนิทสนมใกล้ชิด แต่เพราะมีอีหนิงเป็นเป้าหมายร่วมนินทาจึงแปรเปลี่ยนเป็นสนิทสนมกันขึ้นมา สำหรับสตรี เมื่อใดก็ตามที่พวกนางมีศัตรูคนเดียวกัน ก็จะแปรเปลี่ยนเป็นสหายกันได้อย่างรวดเร็ว แต่หลัวอีหนิงเนี่ยก็ไม่ได้สนใจ เพียงมองไปยังศาลบรรพบุรุษ คิดถึงในปีนั้นที่ฮูหยินผู้เฒ่าหลัวเสียชีวิต อีหนิงร้องไห้อย่างทุกข์ตรมหน้าป้ายวิญญาณของฮูหยินผู้เฒ่าหลัว หลัวเซินหยวนในตอนนั้นเดินเข้ามาหานาง คุกเข่าลงบนพื้นโดยที่หลังยืดตรง น้ำเสียงทุ้มต่ำเรียกขานนางว่าเหมยเหมย ทุกเรื่องของพวกเขาล้วนเกี่ยวข้องกับเรือนหลังนี้ หลังจากมื้อเที่ยง หลัวเฉิงจางกล่าวว่าจะล่วงหน้ากลับไปที่เมืองหลวงก่อน นั่นเป็นเพราะเขากำลังคิดถึงอนุตัวน้อยที่กำลังตั้งครรภ์ผู้นั้น และเพราะยังมีภารกิจในเมืองหลวง หลัวเซินหยวนเองก็ได้ล่วงหน้ากลับไปก่อนเช่นกัน รอจนเมื่อพวกอีหนิงเนี่ยกลับมาถึงตอกเซียนเฉียวก็เป็นเวลาพลบค่ำแล้ว อีหนิงยังไม่ได้เดินเข้าไป ก็เห็นว่าองครักษ์ในชุดเสื้อกันหนาวตัวใหญ่กำลังยืนเรียงเป็นสองแถวขนาบอยู่ข้างประตู สีหน้าของอีหนิงจึงแปรเปลี่ยนไปเล็กน้อย ส่วนหลัวเฉิงจางเมื่อสอบถามผู้อารักขาตรงประตูถึงได้รู้ว่าลู่เจียเสียเนี่ยมาเยือน ยามนี้กำลังรออยู่ที่ห้องโถงหน้า สีหน้าของหลัวเฉิงจางก็พลันเปลี่ยนเป็นแปลกประหลาด และชำเลืองมองอีหนิงโดยที่ไม่รู้ตัว เรื่องครั้งก่อนแม้ลู่เจียเสียจะกระทำการอหังการ แต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่กล้าล่วงเกินลู่เจียเสีย ยามนี้อีกฝ่ายหวนกลับมาอีกครั้ง นี่ไม่ใช่เพราะอยากมาพบนางหรือ แต่อีหนิงในยอบกาย แล้วก็ชิงกล่าวว่าข้าขอตัวก่อนเจ้าค่ะ ท่านพ่อเชิญตามสะดวก ก่อนจะรีบนำบรรดาสาวใช้สาวชราเข้าไปด้านใน ซึ่งอีหนิงก็วางแผนเดินผ่านเส้นทางเล็กเพื่อกลับไปที่เรือนเจียซู่ ทว่ากลับเห็นคนผู้นั้นกำลังยืนพิงกายลงบนกำแพงบันรัศมีที่อยู่ระหว่างทางเดิน เขากำลังเล่นสร้อยรูปประคำในมือ เมื่อเห็นอีหนิงก็กล่าวด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันว่า หากเจ้าจะคืนให้ข้า เหตุใดจึงไม่คืนต่อหน้าเล่า พูดจบแล้วลู่เจียเสียก็หันมามองอีหนิงด้วยสายตาเย็นเยียบดุจน้ำแข็ง ก็คือลู่เจียเสียเนี่ยมาที่นี่ด้วยเพราะเรื่องสร้อยรูปประคำเส้นนั้น หลัวอีหนิงจึงนิ่งเงียบ ที่อีหนิงคิดที่จะส่งสร้อยรูปประคำนี้ให้กับลู่เจียเสียเนี่ยก็เพราะว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยปกป้องคุ้มครองลู่เจียเสียได้ ช่วยให้ลู่เจียเสียแคล้วคลาดปลอดภัย และเดิมทีมันก็เป็นของลู่เจียเสียอยู่แล้วด้วย แต่หากเกิดเหตุอะไรกับลู่เจียเสียนะอีหนิงก็ย่อมช่วยเก็บรักษาไว้ได้ แต่ในเมื่อลู่เจียเสียไม่เป็นอะไร การให้อีหนิงเก็บไว้จะเป็นเรื่องที่เหมาะสมหรือ และในเวลานี้การที่ลู่เจียเสียจะมายืนที่จวนตระกูลหลัวสักครั้งก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ลู่เจียเสียช่างทำตามอำเภอใจยิ่งนัก หลัวอีหนิงจึงให้บรรดาสาวใช้สาวใช้ชรารออีหนิงอยู่ตรงนี้ ส่วนตัวนางก็กระชับเสื้อคลุมให้แน่นขึ้น สายลมพัดแทรกผ่านสาบเสื้อทางลำคอ ก่อให้เกิดความรู้สึกหนาวสะท้าน นางก้าวเดินไปด้านหน้า พูลมหายใจก่อนกล่าวด้วยเสียงที่ต่ำว่า นั่นเป็นของคุ้มกายของท่านจะเก็บไว้ที่ข้าไม่ได้ ลู่เจียเสียจึงปลายตามองอีหนิงอย่างเย็นชา น้ำเสียงแผ่วเบาระคนเหยียดหยันกล่าวว่า เจ้าเพียงละอายใจเท่านั้น เพราะเมื่อวานทันทีที่ลู่เจียเสียได้รับสร้อยลูกประคำที่เฉิงหลางส่งกลับมา ก็รู้สึกโกรธ จะไม่ให้เขาโกรธได้อย่างไร เขาในเวลานั้นคุกเข่าลงเบื้องหน้านาง วางสร้อยลูกประคำไว้ในมืออีหนิง เพียงหวังให้อีหนิงแคล้วคลาดปลอดภัยโดยไร้เจตนาอื่น ทว่าในยามนี้ที่นางส่งคืนให้เขามิใช่เพราะอยากจะตัดวาสนากับเขาหรือ วันนี้ลู่เจียเสียจึงต้องมาหาอีหนิงให้จงได้ เขาบุกเข้ามาโดยไม่สนใจการขัดขวางขององครักษ์ตระกูลหลัว ด้วยเหตุนี้คนของตระกูลหลัวจึงรีบวิ่งไปเรียกคนที่หน่วยทหารมาลาดตระเวนในเมืองหลวง เพื่อทำการฟ้องร้องทันที ทว่าหน่วยทหารมาลาดตระเวนในเมืองหลวงจะกล้าทำอะไรลู่เจียเสียได้ จากนั้นลู่เจียเสียจึงกล่าวว่า หากเจ้าไม่อยากรับไว้ก็ช่างเถิด เหตุใดยังต้องส่งคืนกลับมา น้ำเสียงที่พูดเนี่ยก็เย็นเยียบ จากนั้นก็ก้าวประชิดอีหนิงอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางแสงอัสดง อีหนิงหลุบตาลงเปลือกตาราวกับถูกห่อหุ้มด้วยแสงจากตะเกียงที่เพิ่งจุดขึ้น ลู่เจียเสียเนี่ยจึงยิ้มหยันแล้วก็กล่าวว่า จะโยนทิ้งก็ไม่เป็นไร ในเมื่อข้ามอบให้เจ้าแล้ว เจ้าคิดว่าข้าขาดแคลนสิ่งนี้หรือ พูดจบแล้วลู่เจียเสียก็เขวี้ยงออกไป สร้อยรูปประคำตกลงบนทุ่งหิมะด้านข้าง